เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาจัดงบ 10M ให้ Doram กันนะครับหลังจากห่างหายกันไปนานกับคลิปจัดงบ 10M นะฮะใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาจัดงบให้น้องแมว Doram 10M กันนะครับคือจริงๆแล้วน้องแมวเนี่ยเป็นอาชีพที่เหมาะกับคนเล่นใหม่มากครับผมเพราะว่ามันทำของได้แบบถูกมากๆและ damage มันแรงมากนะฮะแต่ข้อเสียของน้องแมวคือมันไม่ใช่คลาสหลักนะครับดังนั้นมันการพัฒนาต่อไปในอนาคตเนี่ยก็อาจจะน้อยลงถ้าเทียบกับพวก6คลาสหลักอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็เป็นอีกอันนึงที่เหมาะสำหรับคนที่เล่นตัวแรกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะมันสามารถหาของได้นะฮะเพราะว่ามันตีแรงจัดๆเลยนะครับเรามาเริ่มหาชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับผมชิ้นแรกนะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยฮะว่า Doram นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะฮะชิ้นแรกที่เราต้องหานะครับก็คือ Doram โทเค็นจำนวน60อันนะครับผม Doram โทเค็น60อันเนี่ยเราจะสามารถไปแลกเป็นหนอนอ้วนได้นะครับผม Doram โทเค็น60อันเนี่ยจะแลกประดับหนอนอ้วนได้2ข้างนะครับผมก็คือได้2อันนะฮะประดับหนอนอ้วนเนี่ยจะทำให้ตัว Picky Peck เนี่ยแรงขึ้นตามค่า DEX ด้วยนะครับซึ่งปกติ Doram สายกายภาพเนี่ยก็จะอัพ strength คู่กับ DEX อยู่แล้วนะครับเพื่อให้มันตีโดแล้วก็ตีแรงนะครับโดยเฉพาะพอหลังเลเวล100ขึ้นมาเนี่ยใส่เครื่องประดับหนอนอ้วนได้เนี่ยจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นมากๆเลยนะผมเรียกว่ามากๆจริงๆนะฮะแต่ว่าไอ้ประดับหนอนอ้วนเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้ครับผมเพราะมันเป็นแบบติด ID นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องซื้อ Doram โทเค็นไปแลกเอาเองนะครับผมซึ่งวิธีการแลกเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะก็ไปย้อนดูได้นะครับแลกไม่ยากครับผมเอาโทเค็นไปคุยปุ๊บก็แลกได้เลยนะฮะก็ใช้ไป60อันนะครับผมต่อมาของสวมใส่ของน้องแมวนะฮะนั่นก็คือชุดแมวนั่นเองนะครับผมราคาถูกมากครับผมนี่เลยฮะ 35K 40K นะครับและเราก็โดนตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์นะฮะเราไปหลู่เกียรติน้องแมวเหรอครับเนี่ยกลับมารอบ2นะครับเมื่อกี้นี่โดนวิญญาณแมวตามรังควานหรือเปล่านะฮะคือชุดน้องแมวเนี่ยจะประกอบด้วย3ชิ้นด้วยกันนะครับก็คือตัวผ้าคลุมนะครับฟรีบวก5แล้วก็กันไร้ธาตุ 2% นะฮะแล้วก็มี Perfect Dodge ด้วยถ้าตีบวกนะครับผมแล้วก็มีรองเท้านะฮะรองเท้าก็เพิ่ม Max HP แล้วก็เพิ่ม Regen ด้วยนะครับถ้าตีบวกเยอะๆนะฮะเนี่ยทุก3ตีบวก Regen เพิ่มขึ้น 10% นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเสื้อนะครับนี่ครับ Doram Suit นะครับก็ เพิ่ม Max HP SP นะครับแล้วก็ทุกๆ2อัปเกรดก็จะเพิ่ม DEX ด้วยนะครับก็รวมๆกันเนี่ย40 50K อ่ะรวมกัน3อย่างไม่ถึง 200K อ่ะนะครับผมตีให้เลยนะครับประมาณ 200K นะฮะแต่ดูชื่อดีๆนะครับผมมันจะมีหลายอันนะฮะมันจะมี private elegant แล้วก็ luxury นะครับผม private เนี่ยคือชุดเลเวล100นะครับ elegant เนี่ยคือ175นะครับผมส่วน luxury คือ140นะครับดังนั้นเวลาซื้อให้ถูกกับเลเวลเรานะฮะซื้อเลเวล100นั่นก็คือซื้ออันที่เป็นคำว่า private Doram นะฮะ ก็จะมีนั่นแหละ3ส่วนที่บอกแหละนะครับผมแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เอาอีลูเคาะซะหน่อยนะครับผมที่แนะนำให้เคาะเลยก็คือตัวรองเท้านะฮะรองเท้าเนี่ยเคาะคุ้มสุดแล้วครับผมสักบวก6ก็ได้ฮะบวก6เนี่ยก็จะได้ regen SP เพิ่มขึ้น 20% แล้วฮะก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคือที่พูดมาทั้งหมดนี้คือยังไม่ถึง M เลยนะฮะ ชุดน้องแมวนี่คือได้ครบชุดแล้วนะครับผมประมาณ M1 ไม่ถึง M ด้วยนะครับต่อมานะครับผมไปเรื่องอาวุธกันต่อนะครับผมอาวุธของแมว Doram นะครับเป็นอาวุธเฉพาะมากครับผมก็คือไฟ Foxtail Model นะครับอันนี้เป็นอาวุธของสายกายภาพนะครับผมความสามารถคือเพิ่มพลังโจมตีไกล 8% นะครับแล้วก็ทุกๆ3อัปเกรด จะได้ DEX เพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าอัปเกรดบวก7เพิ่ม Attack กับ M Attack อีก 40% แล้วมันตีได้ถึงบวก10นะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วย Attack กับ M Attack เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมและราคาถูกมากนะครับผม เราไม่ต้องซื้อบวก0นะผมมีคนตีบวก7ขายให้แล้วนะครับบวก7อยู่ที่ประมาณ 500K เท่านั้นนะฮะแต่ถ้าใครงบเหลือๆ 10M อย่างเรานะครับผมงบสุลต่านอยู่แล้วนะฮะลองหาอันที่มันเป็นใส่การ์ด Archer Skeleton แล้วนะครับผมซึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่ 1 อันแต่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับคือใส่ AS 2 ใบเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่5 ล้าน 5นะครับตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับ เราก็เนี่ยซื้อบวก7ก็ได้ครับผมหรือว่าจะทัดหรูหน่อยก็คือเอาบวก8บวก9บวก10อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่การ์ด Archer Skeleton นะครับผมก็ตามงบประมาณเลยนะครับแต่ดีสุดมันคือบวก10แหละนะครับบวก10เนี่ยจะได้โอ้ยเพิ่ม M Attack กับ Attack อย่างเยอะเลยนะครับเพิ่มเยอะมากเกือบประมาณสักขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวนะครับถ้าตีบวก10อะนะของผมมาใช้บวก10อยู่อะนะครับแล้วการ Archer Skeleton ตอนนี้ประมาณ3ล้าน9นะครับผมก็อาจจะได้แค่ใบเดียวนะครับถ้าตามงบของเรานะฮะแต่ถ้าซื้อแบบ ใส่อาวุธประกอบแล้วเนี่ยก็จะถูกหน่อยนะครับผมก็วันดีคืนดีก็ลองเข้ามาเช็คหน่อยแล้วกันนะฮะแล้วเราจะเหลือตังค์อีกนิดหน่อยนะครับผมตังค์ของเรานะครับผมก็นี่เลยครับผมการ์ดเมนเบ็ดนะฮะความสามารถในการทุกๆ10 DEX จะทำให้โจมตีไกลกายภาพแรงขึ้น 1% นะครับซึ่งยังไงก็ตามนะครับเราอัพ strength คู่ DEX อยู่แล้วนะฮะดังนั้นการ์ดเมนเบ็ดเนี่ยเราก็ได้ความสามารถแบบเต็มๆเลยนะครับเผลอๆนี่บางคนอัพ DEX 120 ก่อน strength ก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเมนเบ็ดค่อนข้างคุ้มครับผมเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 2M แค่นั้นเองนะครับเหลือๆเลยนะฮะ งบ 10M ของเราเอามาใส่น้องแมวนี่คือบอกเลยว่าเหลือมีทอนมีทอนแล้วก็การ์ดอีกใบหนึ่งนะครับก็คือโกอาซิดัสนะครับผมโกอาซิดัสเนี่ยเอาไว้เพิ่ม Max SP แล้วก็เพิ่ม Regen SP ของเรานิดนึงนะฮะนี่ Max SP 4 เปอร์ถ้าตีบวกต่ำกว่า5นะครับจะกลายเป็น8นะฮะก็รองเท้าเอาแค่บวก4ก็พอแล้วนะครับผมจะได้ต่ำกว่า5จะได้กลายเป็น Max HP SP 8% แล้วก็ Regen 5% นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับราคาย่อมเยาวมากนะครับ 300K เท่านั้นนะฮะอ่ะมาถึงตรงนี้จริงๆมันก็เฉียดๆแล้วล่ะนะครับผมคือมันไปโดนการ์ด AS เยอะไงนะครับก็ถ้ามันเจออันที่ประกอบแล้วมันก็ถูกหน่อยประมาณ 5-6M อะไรอย่างนี้นะครับก็สรุปรวมนะครับผมเราก็จะได้ของมาเกือบครบแล้วนะฮะก็คือมีอาวุธแล้วเป็น Foxtail บวก7นะครับผมใส่การ์ด AS ก็ตามงบเอานะครับ ก็มีโทเค็น Doram 60 อันนะครับเอาไปแลกเป็น หนอนอ้วนนะครับประดับหนอนอ้วน2อันนะฮะการ์ดเมนเบ็ดการ์ดโกอาซิดัสนะครับแล้วก็พวก Doram สูตร3ชิ้นนะครับผมก็รวมๆเนี้ยไม่ถึง 10M หรอกนะครับผมยังไงก็ไม่ถึงอะนะฮะถ้าเราไม่ได้ใส่ AS เข้าไปนะครับ AS มันจะเกินนะครับแต่เอาไว้มีตังค่อยมาใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะขยายงบเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับผมแนะนำให้ลองชิปกัปตันดูครับผมชิปกัปตัน Hat นะครับผมมันจะทำให้ตีไกลแรงขึ้น 7% นะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับหรือว่าถ้าใครกลัวจะมีปัญหาเรื่อง SP นะครับผมก็จะมีพวกไลเวิร์ดแต่ไลเวิร์ดมันแพงนะครับผมเนี่ย ไลเวิร์ดอยู่ที่ประมาณ 25M เลยนะครับผมอาจจะหลบมาหน่อยก็ได้เป็น rune hairband อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย rune hairband ประมาณ 8M นะครับผมคุณสมบัติก็คล้ายๆไลเวิร์ดครับผมแต่แค่มันกิน2สล็อตนะฮะกิน upper กับ middle คนก็เลยนิยมไลเวิร์ดมากกว่านั่นเองนะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็ตีไปก็มีโอกาสดูด HP ดูด HP เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เขาใช้ประมาณนี้แหละนะครับผมในการเก็บเลเวลนะครับมันถูกดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับผมว่าน้องแมวเนี่ยของน้อยแต่แรงนะครับก็เป็นชุด Doram ที่ยังไม่ได้ใส่ลายครับผมก็ Doram ธรรมดาแล้วก็มีประดับหนอนอ้วน2อันนะฮะยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเช่นกันนะครับผมแต่ไอตัวอาวุธเนี่ยผมเป็นบวก10นะครับเพราะว่าผมมีอันนี้อันเดียวนะฮะก็ห่างจากบวก7ประมาณสัก 60% นะครับผม damage attack ที่มันหายไปเนี่ยตรงเนี้ยที่มันบอกว่า ตั้งแต่บวก7ขึ้นไปจะเพิ่ม attack 20% ต่อ1บวกนะครับมันจะห่างกับบวก7ประมาณ 60% เลยนะก็นั่นแหละครับบวก10ครับผมใช้ยาวๆนะฮะแล้วก็ status ก็เนี่ย strength 101 dex 105นะฮะนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะผมว่ามันแรงแค่ไหนนะครับผมกด skill buff อาคูดแดชนะครับผมทำให้ตีไกลแรงขึ้นอีก10 เปอร์นะครับผม นี่ครับ Picky Peck skill หากิน กดพัว 87,000นะครับผม ดูฮะ ของแค่นี้นะครับผม ผมให้เลย ถ้ามันไม่ใช่บวก10เป็นบวก7อ่ะผมให้เลยประมาณสัก 50,000 50,000ได้แน่ๆนะครับผม และที่สำคัญนะครับผม Picky Peck มันมีโอกาสที่จะเบิ้ล2รอบด้วยนะครับผมคือตัว skill เองอ่ะ Picky Peck เองอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะไล่2ครั้งนะผมเป็น double Picky Peck ได้นะฮะคือเอาตรงๆ skill Picky Peck มันค่อนข้างโกงนะฮะแรงมากๆครับผมของแค่นี้เลเวลแค่104นะครับผม damage 80,000 และบางทีเนี่ยมีเบิ้ลด้วยนี่ฮะบางทีเนี่ยมันก็เบิ้ลอย่างนี้ด้วยนะครับผมนั่นแหละครับบอกแล้วน้องแมวนะฮะ ของถูกแต่แรงนะครับผมข้อเสียอย่างเดียวของแมวคือ skill หมู่ไม่ค่อยดีครับผม delay ค่อนข้างนานนะฮะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นคลาสเสริมนะครับผมโอกาสในอนาคตมันค่อนข้างจะลิบหลี่ไม่เหมือนพวกคลาสหลัก6อาชีพนะฮะ แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เริ่มเล่นตัวแรกหรือว่างบน้อยๆแล้วอยากโหดๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็มาเล่น Doram กันได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ